โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว ตอนนี้ไป ก็เป็นโอกาสที่จะสดับ คำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็จะได้พูดถึงพระอนาคามิมรรคต่อ เมื่อวานนี้เราได้พูดกันถึงการระงับ หรือตัดอารมณ์ของราคะ ด้วยกามฉันทะด้วยความพอใจในกาม การที่จะทำลายกามฉันทะได้ก็ต้องอาศัยเหตุสองประการร่วมกัน เหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสมถภาวนา ก็ต้องใช้กายคตานุสติ พิจารณาร่างกายเป็นอาการสามสิบสอง บวกกับอสุภกรรมฐานเห็นว่าร่างกายเราก็ดี ร่างกายของบุคคลเองก็ดีมีแต่ความสกปรกเป็นของไม่น่ารัก เป็นที่น่ารังเกียจ นี่เป็นด้านสมถะภาวนา ในด้านวิปัสสนาภาวนาก็บวกเข้ามา เห็นว่าร่างกายนอกจากจะเป็นของสกปรกเป็นของไม่น่ารักเป็นของที่น่ารังเกียจแล้ว มันก็เป็นปัจจัยแห่งความไม่เที่ยง หรือว่าตัวมันไม่เที่ยงเพราะอะไรมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็เสื่อมไปแปรปรวนแปรปรวนไปเป็นปกติอยู่เสมอ ร่อยหรอไปทุกวัน แล้วในสุดก็มีการสลายตัวการที่เอาจิตเข้าไปยึด ว่าร่างกายเป็นของสะอาด ร่างกายเป็นของสวย ร่างกายเป็นเราเป็นของเราเป็นปัจจัยของความทุกข์ เพราะว่าสภาวะของร่างกายมันสกปรก สภาวะของร่างกายเป็นของไม่เที่ยง สภาวะของร่างกายมีการสลายตัวไปในที่สุด มันหาสภาพที่เป็นเราเป็นของเราไม่ได้ ร่างกายคือธาตุสี่และก็ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ รวมกันเข้าเป็นตัว แล้วก็มีอากาศธาตุบรรจุช่องว่างมีวิญญาณธาตุรับรู้ในการสัมผัส เป็นเรือนร่างที่อาศัยของจิต จิตอาศัยกายทรงอยู่ขณะใดที่กายทรงอยู่ขณะนั้นจิตก็ยังอาศัยอยู่ และจิตเป็นผู้บัญชาการทางด้านประสาท ให้ร่างกายทำให้ร่างกายพูดตามกำลังของจิตที่สั่ง ในเมื่อร่างกายพังไปแล้วจิตก็ต้องหาชาติหาภพเป็นที่เกิดต่อไปถ้ายังไม่สิ้นกิเลส นี่การหาชาติหาภพเป็นที่เกิดใหม่หรือว่าเกิดมาแล้วก็ดี ไม่มีอะไรเป็นสุข มันเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ถ้าความผูกพันในร่างกายมีมากเพียงใดเราก็มีความทุกข์มากเพียงนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามักจะเอาจิตเข้าไปยึดกายเป็นกำลัง ตอนนี้เราก็ ถ้าหากว่าเราเห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสภาวะร่างกายเป็นของสกปรกจิตก็ตก จิตก็ตัดจากกามฉันทะความพอใจในเพศเสียได้ นี่เราพูดกันเป็นคำแนะนำเป็นแนวทางเท่านั้น ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เข้าถึงความจริง อย่าสักแต่ว่าฟัง ฟังแล้วก็ปล่อยให้เลยไป จิตของเราที่ยุ่ง วาจาของเราที่เสีย กายของเราที่ไม่สำรวม ก็เพราะอาศัยจิตไม่ดีไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่สัญญา สัญญาจำไว้แค่นี้ทำจิตให้เป็นสมาธิปัญญามันเกิด ปัญญาก็พิจารณาเห็น เห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไร มีความรู้สึกทันที ว่าส่วน ในร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรก ความผูกพันความกระสันอยากจะได้ปรารถนาจะสัมผัสไม่มีในจิต ให้จิตมันตรงอยู่สภาพเช่นนี้เห็นคนไม่ก็เห็นซากศพ เห็นคนไม่ก็เห็นของเน่าเปื่อย เห็นคนก็เหมือนกับเห็นกับว่าสิ่งที่เขาบรรจุอุจจาระปัสสาวะไว้เต็ม เท่านี้จิตก็จะมีความรังเกียจ เมื่อมันเป็นของสกปรกมันก็เป็นของไม่เที่ยง มีอนัตตาจะสลายตัวไปในที่สุด จิตก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ผูกพันในรูปกายใดๆทั้งหมด จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามเห็นว่าไม่เป็นสาระเห็นว่าไม่เป็นแก่นสาร มันมีแต่ความสกปรกเรื่องประดับที่แต่งกายเป็นของหลอกลวงไม่ใช่มีอะไรดี ผ้าผ่อนท่อนสบายหามาแล้วอย่างดีสีสดสวยเดี๋ยวก็ทรุดโทรม ความจริงนี่ก็สะอาดมันก็สกปรก ก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะใช้จะสวมกายก็ต้องชำระล้างสวมแล้วก็จะเก็บ จะใช้ใหม่ก็ต้องซักต้องซักต้องฟอกนี่แสดงว่ามันสกปรก เครื่องอาภรณ์ต่างๆก็คอยปัดคอยสีขัดเกลาทำลายสิ่งสกปรกอยู่เสมอนี่อะไรมันเป็นของสะอาด เป็นอันว่าวัตถุก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีมันก็ของไม่สะอาดทั้งหมด จิตคิดอย่างนี้ให้มันเป็นปกติ จิตมันก็จะตัดความรักเป็นได้ไอ้ความรักที่ไม่เกิดเราเข้าใจว่ามันดี เข้าใจว่ามันสวยเข้าใจว่ามันสะอาด อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของตัณหาดึงไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น นี่พระทุกองค์เณรทุกองค์ฆราวาสทุกท่านจงทำจิตอย่างนี้เป็นปกติ จะสังเกตไว้ ว่าใครสนใจหรือไม่สนใจ คนที่สนใจเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับบุคคลอื่น เพราะอะไรเพราะต้องดูตัวไว้เสมอว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหน อย่าปล่อยให้กิเลสมันล้นจากใจถ้าจะเลวก็เลวอยู่แค่ในใจความรักจะเพิ่งเกิดขึ้นในเพศก็มาอยู่แค่ใจ อย่าให้มันไหลมาทางตาอย่าให้มันไหลมาทางปากอย่าให้มันไหลมาทางกาย อย่างนี้เรียกว่าขังรักเป็นแค่แปลงกำลังของสมาธิเป็นสมถะภาวนา แต่ทำลายอารมณ์รักภายในใจเช่นได้นี่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณ เขาทำกันอย่างนี้นะ มีอารมณ์ให้ทรงอยู่เป็นปกติ ความมีระเบียบวินัยเป็นของสำคัญ คนที่เลวย่อมไม่รักษาระเบียบวินัยไม่จำคำสั่งและคำสอน ที่คนใดก็ตามต้องมีอาการเตือนกันอยู่เสมอๆนั่นจะรู้ตัวเลวเกินไปสำหรับในการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะการเป็นมนุษย์เรามาจากความดี มาจากทานมาจากศีลมาจากภาวนา แต่มาถึงความเป็นมนุษย์แล้วทำเป็นคนไร้ศีลไร้ทานไร้ภาวนาคือการเจริญปัญญา ก็แสดงว่าเรากลับเป็นสัตว์ว่าบายภูมิใหม่ กลายเป็นคนแต่ใจเป็นสัตว์กลายเป็นคนแต่ใจเป็นเปรต นี่เป็นวิสัยของคนที่ไม่รักดีไม่รักงาม นี่เราฟังทำกันมาถึงขั้นความเป็นอริยะ แต่ว่าจิตใจของเรายังตกเป็นทาสของอบายภูมิอยู่ก็รู้สึกว่าจะเลวมากเกินไป ที่กล่าวอย่างนี้ไม่ใช่ด่าเป็นการแนะนำตามที่เขาปฏิบัติกันมาเขาทำกันอย่างนี้ อัตนาโชตยตาลัง <coughs> จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตัวไว้เสมอจะไม่ยุ่งกับคนอื่น คตินี้นักปฏิบัติทุกคนเขาจะประณามตัวเองเขาไว้เสมอ อารมณ์เป็นยุ่งอยู่กับกามราคะนิดหนึ่งวันนี้เราพูดกันเรื่องกามราคะ เขาจะประณามว่าเลวทันที ขออะไรก็ดีจะชมว่าสวยชมว่างามพอรู้สึกขึ้นมาเขาจะรู้สึกว่าใจมีเราเลวซะแล้วหรือ นี่แค่นี้เขาตำหนิเราแล้วเขาตำหนิตัวเขาแล้ว แล้วยิ่งไปเพ่งโทษของบุคคลอื่น ไปแสดงอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่นทำให้บุคคลอื่นได้รับเราร้อนเล่าร้อน นั่นจึงแสดงว่ากิเลสมันไหลมาทางกายและทางวาจามันล้นจากใจ มันเลวเกินที่จะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นี่เราต้องประณามอย่างนี้แล้วทางที่ไปจะไปไหนเป็นสัตว์ที่ได้ฉายก็ยังเป็นไม่ได้ ต้องไปขึ้นต้นมาจากนรก มันไม่เหมาะสำหรับเรา นี่เราต้องประณามตัวเป็นปกติอย่าที่ประณามคนอื่นเขา เรื่องราวต่างๆที่มันมีความทุกข์มีความเดือดร้อนก็เพราะความเลวของจิต เพราะเราขาดการสำรวมเราขาดการระมัดระวัง ไอ้การที่ทำความชั่วให้เกิดทำความเดือดร้อนให้เกิดประเภทนี้ มันเป็นวิสัยของท่านโลลุทายีหรือว่าเทวทัต ไม่ใช่ของคนปกติธรรมดา นี่ไม่ใช่ของพระที่เป็นศากยบุตรพุทธทิโนรส อันนี้จะต้องพึงจำไว้เสมอ จำไว้จำและก็จงอย่าทำความเลว จงอย่าคิดความเลวนี่เป็นเรื่องของอนาคามิมรรคข้อแรก มาถึงอนาคามิมรรคข้อที่สอง ตรงนี้ท่านบอกว่าตัดปฏิฆะ คำว่าปฏิฆะนี่ไม่ได้หมายถึงความโกรธความพยาบาท เรื่องความโกรธความพยาบาทนั้นเป็นเรื่องของพระสกิทาคามี ที่บรรเทาบรรเทาความโกรธบรรเทาความพยาบาทคิดให้อภัยทาน ความโกรธเกิดขึ้น ความพยาบาทจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมเกิดขึ้น รู้สึกตัวขึ้นมา คิดให้อภัยแก่บุคคลผู้ทำความผิด ให้อภัยกับคนที่ว่าเรา ให้อภัยกับคนที่ด่าเรา ให้อภัยกับคนที่กลั่นแกล้งเราอารมณ์จิตก็มีความสุข สำหรับพระอนาคามีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสว่าตัด ตัดความโกรธและความพยาบาทให้ตัดปฏิฆะ ปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจเข้ามากระทบจิต อารมณ์ใดก็ตาม ที่คนก็หาทางกลั่นแกล้งในทางกายบ้างแสดงในทางกายบ้าง แสดงในทางวาจาบ้าง แสดงในทางนิมิตบ้าง อันเป็นที่ไม่ชอบใจเรา ทางวาจาก็ได้แก่นินทาว่าร้ายเสียดสีต่างๆทางกายก็ได้แก่การประทุษร้ายร่างกายบ้าง แสดงการออกทางร่างกายว่างบ้างไปเราเลว นี่ว่าแสดงนิมิตต่างๆที่การเขียนหนังสือทำรูปลักษณะเปรียบเทียบ อย่างนี้เป็นต้น เป็นที่ไม่ชอบใจเรา คำว่าไม่ชอบอาการทั้งหมดนิดหนึ่งในอารมณ์ของพระอนาคามี จะไม่มีเลยไม่ถึงไม่ถึงกับโกรธ ไม่ใช่ถึงกับโกรธแต่พระอนาคามีตัดอารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ที่ไม่พอใจในด้านของกิเลส แต่ว่าไม่พอใจโดยธรรมนี่มี หมายความว่าพระองค์นี้เณรองค์นี้พระวาดคนนั้น ไม่ปฏิบัติอยู่ในศีลาจารวัตร ไม่เป็นที่ถูกต้อง อย่างนี้ไม่พอใจไม่สังคมสมาคมด้วยอย่างนี้เป็นการสมควร ไม่ถือว่าเป็นปฏิฆะในข้อนี้ รู้ว่าภิกษุสมณเณรไม่มีศีลาจารวัตร ก็เป็นสัตว์ในนรกเสียแล้วนี่ เรื่องอะไรที่เราเป็นผู้มีศีลาจารวัตรจะไปคบหาสมาคมด้วย นี่ไม่ใช่อำนาจความโกรธความพยาบาทเพราะอาศัยความเคารพในธรรม ตอนนี้สำหรับพระอนาคามีตัดปฏิฆะคืออารมณ์ที่เข้ามากระทบจิต กระทบเพื่อความไม่พอใจ ให้ตัวแรกตัดกามฉันทะอารมณ์ที่พอใจอยากจะได้เข้ามา ตัวปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจเข้ามากระทบทำใจให้เราร้อน นี่การที่จะตัดปฏิฆะทำยังไง เราก็รวบรวมกำลังพรหมวิหารสี่กับอภัยทานนั่นเอง ความจริงพรหมวิหารสี่นี้เรามีกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเจริญพระกรรมฐานก่อน การที่นักปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จะมีความดีทรงตัวอยู่ได้ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ นักปฏิบัติจริงๆขั้นเลวที่สุดเขามีพรหมวิหารสี่ นี่พวกเรามีใครบ้างไหม ในอดีตใกล้ก็ดีไกลก็ดีที่ขาดพรหมวิหารสี่ มีอารมณ์ คิดเป็นศัตรูกับคนอื่น คิดทำลายล้างบุคคลอื่น คิดอิจฉาริษยาบุคคลอื่น แล้วคิดลงโทษ ที่เราเรียกว่าคิดซ้ำเติมในความผิดของบุคคลอื่น มีบ้างไหม ในอดีตเริ่มตั้งแต่ย่างเข้ามาสู่สำนักนี้อารมณ์จุดไหนมีบ้างไหม ถ้ามีอยู่ไม่รู้ตัวว่ามีนี่เร็วมาก หมายถึงว่าเป็นที่ไปแห่งอเวจีมหานรก ถ้าขณะใดเรารู้อยู่ว่ามี ในการนั้นเพิ่งรู้ว่านี่เราเป็นสัตว์นรกเสียแล้ว ไม่ใช่แดนของอริยะหรือไม่ได้แดนของสมณะไม่ใช่แดนของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา นี่ความจริงพระวิหารสี่นี้เราศึกษากันตั้งแต่ต้น ถ้าไม่มีในใจก็แสดงว่าเลวเกินไปสำหรับความเป็นมนุษย์ นี่ก็เลวเกินไปที่จะต้องเกิดเป็นสัตว์และอสุรกายและเป็นเปรต ช่วงที่อยู่คืออเวจีมหานรก เตือนใจเตือนตัวให้รู้ตัวไว้ความเลวประเภทนี้ไม่มีสังคมใดเขาต้องการ มีความรู้สึกอย่างนี้ต้องมีอยู่กับเราเสมอ ถ้าเรามีอารมณ์แค่พรหมวิหารสี่ เราก็จงเท่าทราบว่านี่เรายังเลวมากเกินไป เพราะอะไรพรหมวิหารสี่อันดับต่ำแล้วก็มีสิทธิ์แค่เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น ถ้าพรหมวิหารสี่อันดับกลาง หมายความว่ามีอริยอารมณ์จิตทรงตัว มีความมั่นคงกระชับในความรักคนและสัตว์เสมอด้วยเราถ้าเรารักเขาเนี่ยเราไม่สามารถจะไปว่าเขาจะไปติเขาจะไปเสียดสีเขา จะไปกลั่นแกล้งเขาอันนี้ไม่มีคนที่เรารัก เราก็มีมุทิตาความสงสาร เมื่อเราไม่ไม่กลั่นแกล้งไม่เสียดสีไม่มีความไม่ไม่คิดทำลาย มีความรักก็มีจิตเกื้อกูลจะสงเคราะห์ให้มีความสุข อารมณ์ใดที่มีความบกพร่องอยู่จิตใดที่เขาบกพร่องเราเกื้อกูลให้มันเต็มขึ้นมา ไม่ใช่กล่าววาจาเสียดสีเสียดสีแสดงอาการไม่ดี วงกับข้าวกับปลาวงไหนมีอาหารไม่สมบูรณ์ บกพร่องไปเราเกื้อกูลด้วยอาหาร แต่อาการอย่างใดที่เขาบกพร่องกิจการใดที่เขาบกพร่องไม่สามารถจะทำได้เราช่วยในกิจการนั้น ความรู้ใดที่เขาบกพร่องที่ไม่สามารถจะมีได้เราแนะนำด้วยเมตตาจิต ไม่ใช่เอาอารมณ์ความเลวทรามความข่มขู่เข้าไปใช้ แล้วก็มีอุเบกขาความวางเฉยในอาการที่ปรากฏขึ้นกับจิตอันเป็นโทษเป็นทางทุกข์ หมายความใครเขาด่าเขาว่าเขาตีเตียนถือว่าช่างมันอารมณ์สบาย อารมณ์อย่างนี้ยังไม่ใช่ปัจจัยของพระอนาคามี ถ้าลงคำว่าช่างมันได้ก็เป็นปัจจัยของพรหมโลก นี่พรหมวิหารสี่ที่เราจะทรงกันมาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่น้อยตั้งแต่เริ่มต้น ถ้ามีความมั่นคงอย่างนี้จิตมีความรักมีความเมตตาปราณี ยิ่งครุ่นคิดในความสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์ไม่อิจฉาริษยาใคร วางเฉยไม่ไม่กฎของกรรมเข้ามาถึงการกระทบกระทั่งเข้ามาถึง อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพรหม และก็ถ้าจะกล่าวกันไปก็อยู่ในขั้นของพระโสดาบัน นี่พรหมวิหารสี่ที่มีอารมณ์ ละเอียดยิ่งกว่านั้น ก็ได้แต่มีความรักมากขึ้นสงสารมากขึ้นหวังดีมากขึ้น มีอารมณ์วางเฉยไม่หวั่นไหวมากขึ้นเป็นอภัยทาน ใครทำความผิดใดๆมีความโกรธเกิดขึ้นกระทบกระทั่งจิตใจ รู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่าอ๋อนี่ควรให้อภัยเขา เขาทำไปด้วยอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมบังคับเราไม่น่าจะโกรธ ให้อภัยแต่บุคคลผู้ทำความผิด นี่เป็นปัจจัยของพระอนาคามีและพระพระสกิทาคามี ทีนี้มาพระอนาคามีทำยังไง เร่งรัดพรหมวิหารสี่ทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุเบกขาตัวสำคัญที่สุด ทรงอารมณ์จิตให้มั่นร่วมกับสังขารุเปกขาญาณ วิปัสสนาญาณตัวสุดท้าย มีอารมณ์ร่วมกัน สังขารุเปกขาญาณมีความเฉยในขันธ์ห้า หมายความว่าขันธ์ห้ามันมีสภาพอย่างไรรู้อยู่แล้ว มันมันมีความเกิดขึ้นมันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดพัง เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา โลกธรรมทั้งหมด ความมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ รู้ตัวอยู่เสมอว่าช่างมัน มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน มันจะแก่ก็เชิญแก่สิ มันจะป่วยก็เชิญป่วย มันจะตายก็เชิญตาย ของที่ชาวบ้านเขารักเขาหวงแหน มันพังสลายตัวลง ญาติตายพ่อตายแม่ตายพี่ตายน้องตายคนรักตาย ของที่รักสูญหายชาวบ้านเขาเสียใจ เราเฉย ถือว่านี่มันเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องแก้ไขกันได้ใครห้ามปรามไม่ได้แก้ไขไม่ได้ เรื่องอะไรต้องไปเสียใจไม่กระทบใจไม่อารมณ์วางเฉย มีจิตสดชื่นเป็นปกติถือว่านี่เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนตรงแล้ว ตรงที่พระพุทธเจ้าสอนว่าของจริงมันเป็นไปตามนี้ ในอารมณ์วาจาที่เขากล่าวให้เป็นที่ไม่พอใจ นินทาเกิดขึ้น เราถือเป็นเรื่องเล็ก นายอยากปากเสียก็เสียไปฉันไม่ยอมเสียกับนายด้วย คำสรรเสริญเกิดขึ้น ไม่สนใจ ถือว่าถ้อยคำประเภทนี้เขาหลอกให้เราเป็นทาสเราไม่เอา จะไม่โกรธ ไม่โกรธทั้งคนสรรเสริญและไม่โกรธคนนินทา แล้วก็ไม่ดีใจในคำสรรเสริญถือว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ลาภเกิดขึ้นถือว่าไม่ช้ามันก็หมด คนที่ร่ำรวยมากๆตายแล้วไปไหนไม่ได้ ลาภเสื่อมสลายตัวไปมันสูญไปเพราะว่าเราต้องใช้ต้องสอยเหตุใดๆเกิดขึ้นก็ตาม ถือเรื่องธรรมดาชาวบ้านเขาหมดมาเราเคยหมดมาแล้ว เคยหามาได้มากกว่านี้หมดมากกว่านี้ก็ไม่เห็นเป็นไร แล้วชาวบ้านเขาหมดมากกว่าเราก็ก็มีเยอะแยะไปมันของปกติธรรมดาเราก็เฉย นี่รวมความว่าใช้สังขารุเปกขาญาณ เฉยถ้าอาการที่เข้ามากระทบกระทั่งจิต ในด้านของโลกีวิสัย ได้เฉยทั้งคำชม เฉยทั้งคำนินทา เฉยทั้งได้มาเฉยทั้งเสื่อมไป เฉยหมด ไม่มีอะไรสนใจ คำนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นกระทบใจแป๊บปล่อยหลุดไปเลย จะไม่ช่างมันฉันไม่ยุ่ง อารมณ์ต่างอาการต่างๆที่เกิดกับร่างกายจะป่วยไข้ไม่สบายมันจะแก่มันจะตายช่างมัน แต่การรักษาพยาบาลการบริหารร่างกายเป็นของธรรมดา ถือว่าทำตามปกติ ถ้าเขาจะถามว่าถ้าทำจิตได้อย่างนี้ ยังสูบบุหรี่ไหม ยังกินหมากไหม ยังจะต้องใช้ของที่เคยใช้กับร่างกายไหม ก็ต้องตอบว่าใช้ตามปกติเขาไม่ได้ติดแต่ร่างกายต้องการ เหมือนกับคนเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่เป็นพระเจ้าแล้วยังฉันภัตตาหาร เรื่องอะไรที่ประสาทต้องการเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องบำรุงโดยประสาท เพื่อเราจะเอากายไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ เหมือนกับคนที่ลงเรือรั่ว เพื่อหวังจะข้ามฟาก แต่ขณะใดที่ยังอาศัยเรืออยู่ เมื่อน้ำมันรั่วเข้ามาแล้วก็ต้องอุด มันผุตรงไหนก็ต้องทนุบำรุงซ่อมแซม ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรั่วให้มันพังไป ซึ่งกว่าเราจะขึ้นฝั่งได้ ในอารมณ์ใจแค่นี้กิเลสมันยังไม่หมด ปรากฏว่ามันหมดเพียงแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ตัวอันนี้ถ้าทำได้ทั้งหมด ตัดกามฉันทะได้เด็ดขาด ตัดปฏิฆะได้เด็ดขาดจึงจะเป็นพระอนาคามีผล ยังไม่ถึงอรหัตผล ขอให้ท่านทั้งหลายยังทบทวนกำลังใจไว้ดีมันเป็นของไม่ยาก ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะไดีสัญญาณบอกหมดเวลา